ไฟริบบิ้นสว่างไหมนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดปิดให้ดูนะครับอ่ะพิตตี้ของเรานะครับ ปิดไฟ เปิดไฟ นี่นะครับ ความสว่างของไฟริบบิ้น สวัสดีครับ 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 วันนี้นะครับเราอยู่กันที่โครงการเวนิวไอดีราชพฤกษ์สามสี่ห้านะครับ บ้านเดี่ยวนะครับ แถวย่านถนน สามสี่ห้า นะครับ วันนี้เราทำกันเสร็จแล้วนะครับ หลังคาสวยๆอันนี้เดี๋ยวเราพามาชมกันเลยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ เป็นหลังคาแบบหน้าเต็มนะครับ หน้าเต็มเนี่ยคือยังไง หน้าเต็มเนี่ยก็คือหลังคาที่ทำในส่วนของโรงรถเต็มพื้นที่ แล้วก็ในส่วนของหน้าบ้านเต็มพื้นที่เท่าๆกันนะครับ หน้าก็จะเสมอกันอย่างนี้เรียงกันนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยเรามุงเป็นแผ่นไวนิลทองเรียบนะครับ ไวนิลทองเรียบเนี่ยเป็นรุ่น Snow Roof หนา หกมิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่าหนามากกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตีฝ้าด้วยฝ้าเมทัลชีตลายไม้สีอ่อนนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นลอน สองหกศูนย์ นะครับ ซึ่งมีหน้าตัดอยู่ที่ ยี่สิบหก เซนต่อแผ่นนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็เป็นลายไม้สีอ่อนก็จะดู soft นะครับ เข้ากันตัดกันกับโครงสีดำนะครับ แบบนี้เลยอ่าแล้วก็ติดไฟ ริบบิ้นนะครับพระเอกของเราเลยไฟริบบิ้นอันนี้เป็นแสง warm นะครับ ก็จะให้ความรู้สึกสวยงามอบอุ่น ซึ่งไฟริบบิ้นเนี่ยเราก็จะติดไว้ในส่วนของโรงรถเนี่ยสี่เส้น เพราะว่าโรงรถเนี่ยก็จะลึกเข้าไปมากกว่าตรงหน้าบ้านหน่อยนึงนะครับ ส่วนหน้าบ้านเนี่ยก็จะเป็นสามเส้น ซึ่งมันก็จะเรียงตัวกันสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ต่อเนื่องกันไปแบบนี้อ่าเชื่อมกันเหมือนเป็นชิ้นเดียวกันไปเลยนะครับ ที่ลูกค้าถามกันมานะครับว่าไฟริบบิ้นสว่างไหมนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดปิดให้ดูนะครับอ่าเดี๋ยวดูกันเลยนะครับอ่าพิตตี้ของเรานะครับ ปิดไฟ เปิดไฟ นี่นะครับ ความสว่างของไฟริบบิ้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเปิดทีก็จะสว่างอร่ามกันเลยทีเดียวนะครับ ไฟริบบิ้นเนี่ยก็ให้แสงความสว่างที่กำลังพอเหมาะนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะคำนวณอยู่ที่ประมาณช่วง เจ็ดสิบ ถึง หนึ่งร้อย เซนติเมตรต่อเส้นนะครับ ระยะห่างนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนบอกว่าอยากจะได้ไฟที่ค่อนข้างสว่างก็ติดตั้งช่วงระยะห่างเนี่ยก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบ ประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าบอกไม่ได้อยากได้สว่างมากกลัวจะเปลืองไฟ ก็ติดห่างๆหน่อยก็ประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นระยะของไฟริบบิ้นที่กำลังพอเหมาะนะครับ อย่างนี้เราหารตรงโรงรถสี่เส้นอย่างนี้ก็แสงกำลังสวยเลยนะครับ ฐานล่างนะครับ ลงไมโครพายนะครับ เพราะว่าลูกค้าของร้านส่วนใหญ่เนี่ยจะลงเข็มไมโครพายกันนะครับ เพื่อที่ว่าโครงหลังคาเนี่ยจะได้ไม่ทรุดตัว แล้วหลังจากลงเข็มไมโครพายเนี่ย เรียบร้อยแล้วเราก็ทำ footing พอทำ footing เสร็จปุ๊บเราก็ตั้งเสาแบบนี้เลยนะครับ พอตั้งเสาเสร็จปุ๊บเนี่ยนี่เราก็จะก่อหัวปูนให้แบบนี้นะครับ อันนี้เราเพิ่งล้างพื้นเสร็จนะครับ หลังจากล้างพื้นเสร็จเนี่ยน้ำไม่โดนเสาเลยนะครับ นี่ครับ น้ำมันก็จะผ่านปูนไปไม่โดนเสานะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ ถ้าเกิดลูกค้าทำพื้นอย่าไปกระเทาะออกนะครับ หรือว่าถ้าจะเอาออกปุ๊บให้ช่างพื้น ช่างกระเบื้องก่อขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ เพื่อที่ว่าน้ำจะได้ไม่โดนตัวเหล็กนะครับ จะได้ไม่เป็นสนิมง่าย ๆนะครับอ่าแล้วก็เสาตรงนี้เป็นเสา ระแนงรัดเสา เสาระแนงเนี่ยก็คือแบบนี้เลยครับ เป็นเสาสี่คูณสองนะครับ อยู่หน้าหลังข้างในเป็นนิ้วคูณนิ้วสี่เส้นแบบนี้ แล้วก็มีรัดเสาแบบนี้นะ ถ้าเกิดลูกค้าชอบเสาแบบนี้นะครับ ก็สามารถแจ้งได้นะว่า ชอบแบบเสาระแนงรัดเสา หรือถ้าลูกค้าไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไร ลูกค้าก็ถามไปทางร้านได้นะครับ เอารูปแบบแบบเนี้ยมาถามทางร้านได้เลยนะครับ ในส่วนของรางน้ำนี่นะครับรางน้ำก็ เนื่องจากเป็นทรงหลังคาแบบโมเดิร์นรางน้ำเราก็จะซ่อนกันอยู่ในฝ้าเลย จะมองไม่เห็นรางน้ำกันเลยนะครับ แบบนี้เลย แล้วเราก็มีท่อสามท่อช่วยกันระบายน้ำ แบบนี้นะครับ ก็จะมีท่อ ด้านซ้ายสุดตรงกลางแล้วก็ด้านขวานะครับ ช่วยกันระบายน้ำนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะล้นรางหรือว่าอะไรนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยเรามีการติดตะแกรงกันใบไม้นะครับ ติดตะแกรงกันใบไม้ไว้ด้านบนเพื่ออะไรเพื่อที่ใบไม้เนี่ยเวลาตกลงมามันจะได้ไม่ไม่มาอุดตันตรงท่อนะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมสวยๆของงานหลังคาอันนี้นะครับ ก็เป็นภาพรวมที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าเต็มแบบนี้นะครับ เป็นแผ่นไวนิลตีฝ้าเมทัลชีต สีอ่อนแล้วก็มีไฟริบบิ้น ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็ สามารถติดต่อมาได้นะครับ ที่ช่างปองนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า แปด สอง สอง สี่ สอง สี่ หรือ แอดไปที่ ไลน์ แอดนะครับ at sign ที ดับเบิลยู ศูนย์ เก้า นะครับ ช่างปองยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับงานของช่างปองนะครับ เชี่ยวชาญจริง ไม่ทิ้งงาน รับประกันนาน งานมีคุณภาพต้องช่างปองนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ